สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินข้าววันหวยออกเด้อมื้อนี้ ใครจะโชคดีขอให้มันมานสุผู้สุคน ตำถั่วพี่น้องคะ อันนี้ก็ผัดผักบุ้งยอดบวบใส่ปลากระป๋อง แล้วก็สิมีหนึ่งบวบ
ตอดกัน
หนึ่งบวบหนึ่งก้านจองบุย หนึ่งก้านจองเพิ่นว่า
สวัสดีครับพี่น้องในการจองเจ้า
มาค่ะ พุ่น อยู่แกข้างล่าง
บอกนี่ส่ง เหลืองๆซะเนี่ย อืม
นี่ยอดบะเอือ
อืม
มาเด้อค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนใครใจ มุมเก่ามุมเดิม ห้ามออกข้างนอกไม่จำเป็น อยู่บ้าน อืม แซ่บพี่น้อง ผัดยายหนิงเอาจนเปื่อยเลยไม่ค่อยยำง่าย ลองคนกับพอสะดุ้งไป แถวดีก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ ตามใจชอบ เมนูผักผัก
อืม ไม่ถึงนอกท้องห้อง
แบบแบบ
ถั่ว บวบ บักอึ ปลูกเองหมด แต่บักถั่วก็สิวายแล้ววะ
ต้องได้หื้อข้างบ่
อืม ม้างเครือเก่าออกปลูกใหม่
อืมเขาเอิ้นว่าหื้อข้าง
เห็นบ่คือข้างจ้ะ
อืม เอาออกแล้วก็พรวนพรวนพรวนดิน หยอดน้ำมันใหม่จี้ขึ้น หลักเก่ามัน แจกพุงมันก็จับมันเกี่ยวขึ้น มันพักกันจอง บวบบัง ใครอยู่ แดด มันจะพาแห้งอยู่หรอก
ตากไว้
ตากก็ ถามแล้วจะโดนเราไปเห็นกุญแจเขา
เนาะ
จนว่าอันมา
เด้ เอาให้ล็อกไว้เด้เราต้องไม่ต้องล็อก
งั้นผู้สิไปซักมันเด้อ
หึ
อืมมองกัน
อืม
เขาเจ้าหุงเองพี่น้องค่ะ ไปใส่มาใส่กันยากระวัง เอ้ยยำได้สิแล้วสิหมด เมืองข้าวแล้วก็เมื่อย
มันบ่เป็นหรอก
เป็นไรก็
มันบ่เป็นหรอกครับ
ท้องเจ้าคือห่อคักอะ พยาธิบ่
อืม ฮ้องว่าโอ้กินแต่ผักแท้ซั่น บ่หาเนื้อมาก้อยแหน่ พยาธิว่า <laughs>
จัดไปต่อ ก็ดีแล้วนะ พี่น้องอยู่ทั้งต่างประเทศก็อยากกลับบ้านเนาะ ว่าเอาสู้ๆไปก็ได้ ยายหนิงก็ออกไปขายของ เสี่ยงคือกัน ผู้เฒ่าหกสิบปีขึ้นไป เข้าไปในแอป หมอพร้อมจ้ะ
น่าจะเฮ็ดเป็นเด้อ
รอฉีดวัคซีน แล้วก็คนมีโรคประจำตัว น้าเราเฮ็ดให้พ่อบ่บุอยู่บ้าน โทรถามเราอยู่
อืมผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเราเด่นเนาะ น้อยน้อยน้อยสิ
มุ่งนา อืม สอนกระทบแล้ว ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์เด้อพี่น้องจ้ะ ขอบคุณจากใจจริง กินไปเฮ็ดไปสละยายหนิงก็ได้ มีหยังก็พาพี่พาน้องกิน รถการเขาก็ไปบ่ได้จ้ะ
ไปได้
เจ้าว่าเป็นหมูเป็นไก่ สดดีดี
ไหนเซเว่น
ตัด
โอ้เซเว่นว่าซั่น <laughs> เอาผิด โลตัส
เสียหายหยังก็ว่า
เฮียเนยตำบ่แตก
เผ็ดอยู่เด้อ ใส่พริกแห้ง ข่าวอย่างอีกเรื่องช่องวัน ที่ว่า คนที่ดูดบุหรี่มา
หืม
คนที่ดูดบุหรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า สิบ่ใครติดโควิด
โควิดจ้ะ
อืม มันจะมีสาร นิโคติน ต้านกันอยู่
มันสูบบุหรี่ร้อยละแปดสิบ
แต่ว่าเยอรมันเนี่ย นายก ออกใบมาแล้ว คนที่เป็นหรือบ่เป็น
ว่า
ให้สูบบุหรี่มื้อละห้าหกมวน อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้อง เพราะว่า เอฟ ซี ยายหนิงบอก แล้วเพิ่นก็มีใบการันตีให้เบิ่งพร้อม
แม่ก่อนระวังก่อน
คนสูบบ่เป็นก็ต้องพยายามไอจนโอ้ย สมัครสแมงไป
บ่ได้ตายญ้อนโควิดเป็นโรคปอดเด้
ต้องมีใบเขียนรายงาน มันนี่ ได้เท่าใดเท่าใดนางนี่นางนั่น สู้ไปเนาะพี่น้อง คิดว่ามันคงสิเป็นสารนิโคตินนี่ล่ะที่มาต้านกันได้ เพราะว่าคนไข้ กินยาหมอ เชื้อที่ลงปอดแล้ว พอสูบบุหรี่เข้าไปแล้ว มันสิช่วยสมานปอด คือว่า สิหายเร็วกว่าเก่าแหมพี่น้องเขาเจ้าวิจัยออกมาเนาะ อยู่ที่เยอรมัน อันนี้ยายหนิงก็เว้าบ่ผิดดอกเพราะว่าเพิ่นก็เว้าให้ฟัง รอเบิ่งรอติดตาม บ้านเมืองเขาสิเป็นจั่งใดต่อไป แต่ว่าก็ต้องมีระเบียบ
อืม
มีวินัย ต่อตัวเองและสังคม สิ่งใดที่เพิ่นห้ามก็อย่าไปเฮ็ด ตลาดยายหนิงก็บ่ได้นั่ง ซื้อแล้วเขาเจ้าก็ไป กินบ้านไผบ้านมัน สังเกตเบิ่ง ถ้าเขาเจ้ามาตลาดซื้อของแล้วก็เฝ้าไป ต่างคนต่างย่านนะพี่น้องจ๊ะ ช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพ มื้อนี้พี่น้องสุผู้สุคน โชคโชคมันมานเด้อสำหรับนักสลัมเสี่ยงดวง แต่ยายหนิงก็สิเบาๆลงนั่นล่ะ เอาเงินไว้ถ้า ซื้อกับข้าวกินดีกว่านะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าใกล้ๆนะคะพ้อกันคลิปใหม่ด้วยพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ